เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีหรือขอเลื่อนวิทยฐานะทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวธิดารัตน์สุวรรณนาคะ ดำรงตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยฐานะ ปฏิบัติหน้าที่สอนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนชุมชนวัดกลางกล่ำ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตสองค่ะ วันนี้ดิฉันขออนุญาตนำเสนอถึงสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่นำเสนอค่ะ ในส่วนของสภาพปัญหานะคะ จากการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย พบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ไม่สามารถอ่านคำและไม่สามารถจำแนกตัวสะกดในมาตราที่ไม่ตรงมาตราได้ค่ะ เพราะขาดพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับเรื่องมาตราตัวสะกดแม่กบค่ะ โดยสังเกตจากผลการทดสอบการอ่าน ซึ่งปัญหาที่พบคือ นักเรียนไม่สามารถอ่านคำได้ค่ะ ไม่เข้าใจเกี่ยวกับการออกเสียงตัวสะกดในมาตราต่างๆ ส่งผลกระทบต่อการจำแนกมาตราตัวสะกดค่ะ ครูผู้สอนจึงจำเป็นต้องแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วน ด้วยการสอนให้นักเรียนมีพื้นฐานในการอ่านออกเสียงคำ อ่านสะกดคำ เพื่อให้นักเรียนได้นำพื้นฐานตรงนี้ไปพัฒนาและปรับใช้ในการอ่านคำและจำแนกมาตราตัวสะกดแม่กบได้อย่างถูกต้องค่ะโดยครูผู้สอนนะคะก็ได้ศึกษาแนวทางการพัฒนาความสามารถดังกล่าว พบว่าการใช้รูปแบบการสอนของฮันเตอร์ร่วมกับการใช้สื่อนวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ เป็นอีกแนวทางหนึ่งค่ะ ที่สามารถพัฒนาความสามารถในการอ่านของนักเรียนได้ และนำสู่ผลการจำแนกการอ่านตัวสะกดนะคะ และจำแนกมาตราตัวสะกดของนักเรียนได้ค่ะโดยนักเรียนจะต้องฝึกปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องค่ะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจดจำอย่างคงทนค่ะ โดยรูปแบบการสอนของ Hunter นะคะ มีจำนวน เจ็ด ขั้นตอนด้วยกันค่ะ ซึ่งทั้ง เจ็ด ขั้นตอนนี้นะคะ ก็ได้เหมาะสมแล้วก็พัฒนาสามารถพัฒนาความสามารถในรูปแบบวิธีการปฏิบัติที่ชัดเจนค่ะ ซึ่งนอกจากนี้นะคะ รูปแบบการสอนของ Hunter ค่ะ ร่วมการใช้รูปแบบการสอนของ Hunter ร่วมกับการใช้สื่อนวัตกรรมนะคะ ก็ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการจดจำได้อย่างแม่นยำค่ะ และนักเรียนก็สามารถจดจำเนื้อหาได้อย่างคงทนนั่นเองค่ะ เพื่อเป็นการแก้ปัญหาดังกล่าวนะคะ ครูผู้สอนจึงจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานประเด็นท้าทายค่ะ ซึ่งเกี่ยวกับการปรับประยุกต์นะคะ มีแนวคิดที่จะนำการจัดการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบการสอนของ Hunter มาแก้ปัญหาและพัฒนาความสามารถ ในการอ่านคำและจำแนกตัวสะกดในมาตราแม่กบของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ให้มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลสูงสุดค่ะ โดยมีขั้นตอนการสอนทั้งหมด เจ็ด ขั้นตอนดังนี้ค่ะ เริ่มจากขั้นที่หนึ่งนะคะ จะเป็นขั้นนำเข้าสู่บทเรียนค่ะ ครูและนักเรียนนะคะ ก็จะร่วมกันร้องเพลงและเต้นประกอบเพลงค่ะ มาตราตัวสะกด เพื่อทบทวนความรู้เดิมนะคะ และเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของนักเรียนก่อนเข้าสู่บทเรียนค่ะในขั้นที่สองนะคะ จะเป็นขั้นชี้แจงจุดประสงค์หรือเป้าหมายการเรียนรู้นั่นเองค่ะ โดยครูได้นำภาพที่นักเรียนได้พบเห็นในชีวิตประจำวันนะคะ มาให้นักเรียนได้ดูค่ะ และตั้งคำถามว่าภาพนี้คือภาพอะไร นักเรียนรู้จักหรือไม่ โดยให้นักเรียนตอบคำถามพร้อมกันทั้งชั้นเรียนค่ะ หลังจากนั้นครูจะใช้โปรแกรมสุ่มนะคะ เพื่อสุ่มชื่อนักเรียนในห้องเรียนค่ะ ออกมาจับคู่นะคะ และถ้านักเรียนตอบคำถามถูกค่ะ เพื่อนๆก็จะปรบมือและคุณครูก็จะปรบมือเพื่อเสริมแรงต่อไปค่ะ คุณครูนะคะก็ได้บอกจุดประสงค์การเรียนรู้ของนักเรียนให้ทราบนะคะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนเนื้อหาเรื่องอะไร ซึ่งเป็นเกี่ยวกับการอ่านและจำแนกคำในมาตราตัวสะกดแม่กบค่ะ ในขั้นตอนที่สามนะคะ เป็นขั้นตอนของการสอนหรือขั้นเสนอเนื้อหานั่นเองค่ะ คุณครูก็จะเปิดบัตรภาพนะคะ และบัตรคำเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดแม่กบค่ะ จำนวน ห้า คำด้วยกันค่ะ โดยให้นักเรียนดูเพื่อฝึกฝนในการอ่านสะกดคำและทำความเข้าใจในมาตราแม่กบค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ครูก็จะอธิบายลักษณะคำในมาตราแม่กบให้นักเรียนทราบ และทำความเข้าใจว่าเป็นคำที่จะต้องมีตัวสะกดนะคะ ที่ประกอบไปด้วยบอใบไม้ปอปลาพอพานฟอฟันและพอสำเภาค่ะ ซึ่งเป็นตัวสะกดที่เป็นพยัญชนะท้ายออกเสียงเหมือนบอใบไม้สะกดค่ะ ในขั้นที่สี่นะคะ ก็จะเป็นขั้นของการตรวจสอบความเข้าใจค่ะ ซึ่งครูนะคะ ในขั้นตอนนี้ครูจะทบทวนเนื้อหา ตรวจสอบความเข้าใจผ่านการตั้งคำถามให้นักเรียนตอบนะคะ และครูก็จะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเข้าร่วมกิจกรรมจำได้ไหมคำไหนแม่กบนะคะ เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นการปรึกษากันภายในกลุ่มนะคะ ฝึกกันตั้งคำถาม ฝึกกันตอบคำถามนะคะ และศึกษาใบความรู้ที่ครูแจกให้พร้อมกับทำใบงานค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะช่วยให้นักเรียนนะคะได้สร้างสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนนะคะ แล้วก็มีความกระตือรือร้นในการทำใบงานมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งเป็นขั้นตอนการทดสอบความรู้ของนักเรียนนะคะขั้นที่ห้านะคะ คือขั้นปฏิบัติตามคำแนะนำของครูค่ะ ในขั้นนี้นะคะ คุณครูก็จะนำสื่อการสอนชุดแผงไข่คำใบ้แม่กบนะคะ และตะกร้าไข่ไก่ค่ะ ให้นักเรียนชั้นปสองนะคะ ได้กลุ่มละหนึ่งชุดค่ะ ซึ่งนักเรียนในชั้นนี้นะคะ ก็จะมีจำนวน ยี่สิบสี่ คน โดยคุณครูจะแบ่งกลุ่มกลุ่มละ หก คนจำนวน สี่ กลุ่มด้วยกันค่ะ เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมประกอบแผงไข่คำใบ้แม่กบค่ะ กลุ่มละหนึ่งแผงนะคะ โดยกำหนดเวลาให้ ห้า นาทีค่ะ โดยครูผู้สอนนะคะก็จะเป็นผู้อำนวยความสะดวกทุกขั้นตอนค่ะ เข้าสู่ช่วงขั้นที่หกนะคะ เป็นขั้นตอนการปฏิบัติโดยอิสระค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ คุณครูก็จะวางแผงไข่คำใบ้แม่กบค่ะ ในไว้มุมต่างๆของห้องเรียนนะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้มีโอกาสได้ฝึกอ่าน ฝึกจำแนกมาตราตัวสะกด ด้วยตัวเองอย่างอิสระนะคะ โดยนักเรียนสามารถเลือกได้ด้วยค่ะว่า นักเรียนจะอ่านเพียงลำพังคนเดียวเป็นรายบุคคล หรือจะอ่านเป็นคู่หรือเป็นกลุ่มก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่เจ็ดค่ะ นั่นก็คือขั้นสรุปค่ะ โดยครูจะทบทวนเนื้อหาทั้งหมดให้นักเรียนฟังหนึ่งรอบนะคะ และให้นักเรียนแต่ละกลุ่มค่ะ เป็นผู้สรุปความรู้โดยอธิบายลักษณะคำในมาตราแม่กบจากบัตรคำค่ะ และสุดท้ายคุณครูก็ได้ประเมินผลนักเรียนนะคะ โดยการให้นักเรียนทำแบบทดสอบวัดความสามารถในการอ่านคำและฝึกจำแนกมาตราตัวสะกดแม่กบท้ายคาบค่ะ ซึ่งผลที่เกิดขึ้นนะคะ จะเป็นผลลัพธ์การพัฒนานะคะ จะเห็นว่านักเรียนค่ะสามารถอธิบายลักษณะคำที่อยู่ในมาตราแม่กบได้ถูกต้องนะคะ แล้วก็สามารถอ่านคำและจำแนกมาตราตัวสะกดแม่กบได้อย่างถูกต้องค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังฝึกให้นักเรียนเนี่ยมีวินัยใฝ่เรียนรู้ กระตือรือร้นในการเรียน และให้ความร่วมมือในการปฏิบัติกิจกรรมกลุ่มเป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งทั้งหมดจะเห็นได้ว่าบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ในแผนการจัดการเรียนรู้ทุกประการค่ะ และจากการทดสอบหลังเรียนนะคะ พบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ ร้อยละหนึ่งร้อยนะคะ มีผลการทดสอบความสามารถในการอ่านคำและจำแนกตัวสะกดแม่กบได้สูงกว่าร้อยละเจ็ดสิบ ซึ่งผ่านเกณฑ์คะแนนที่กำหนดไว้ค่ะนักเรียนนะคะก็ยังสามารถได้เชื่อมโยงความรู้และประสบการณ์ที่ได้เรียนในชั้นเรียนนะคะ จากการที่เขาได้ฝึกฝนแก้ปัญหาและพัฒนาตนเอง เพื่อนำไปใช้ในการต่อยอดองค์ความรู้ ทักษะกระบวนการ ในรายวิชาภาษาไทย ในระดับชั้นที่สูงขึ้นได้ค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถบูรณาการไปจนถึงการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาต่างๆ เมื่อนักเรียนอ่านเก่งจำแนกได้นะคะ ก็จะสามารถทำให้นักเรียนเนี่ยอ่านคล่องขึ้นนะคะ นำไปพัฒนาเกี่ยวกับการฝึกวิเคราะห์โจทย์ปัญหาในวิชาอื่นได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็เป็นการพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลสูงสุดค่ะ ดิฉันขอจบการรายงานเกี่ยวกับสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมและรับฟังค่ะ